รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ค่ะ การฆ่าตัวตายนะคะ การฆ่าตัวตายคือการกระทำให้ตนเองเสียชีวิตโดยเจตนาค่ะ อาจเกิดจากภาวะความเสียใจอย่างมากนะคะ เช่น สูญเสียคนรัก หรือความเครียดที่เกิดจากปัญหาที่ไม่สามารถหาทางแก้ไขได้ค่ะ จึงคิดสั้นโดยการฆ่าตัวตายนะคะ จากประวัติศาสตร์ในอดีตนะคะ การฆ่าตัวตายถือเป็นค่านิยมที่ได้รับการยอมรับอย่างมากค่ะ เช่นในสมัยซามูไรของประเทศญี่ปุ่นนะคะ การรักษาศักดิ์ศรีด้วยการฆ่าตัวตายถือว่าดีกว่าอยู่ไปอย่างไร้ค่าค่ะ และในบางกลุ่มก่อการร้ายนะคะ อาจใช้การระเบิดพลีชีพ หรือการขับยานพาหนะ พุ่งชนเป้าหมายเป็นการฆ่าตัวตายเป็นต้นค่ะ
ครับนอกจากมนุษย์และนักชีววิทยานะครับ พยายามศึกษาพฤติกรรมการฆ่าตัวตายในสัตว์นะครับ ในบางกรณีสุนัขหรือแมวที่ มักมีความผูกพันเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อเจ้าของเสียชีวิตไปมันก็จะปฏิเสธในการกินอาหารนะครับ แล้วก็หิวตายตามเจ้านายมันไปนะครับ แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ เพราะว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาตินะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้สัตว์อยู่รอดมาได้ในโลกนี้นะครับ และสัตว์ป่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดอยู่เสมอนะครับ อาจจะพัฒนาความรู้สึกให้มีระดับที่ใกล้เคียงกับมนุษย์นะครับ เมื่อเกิดการเสียใจนะครับ อาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายในสัตว์ได้ครับ
ค่ะสาเหตุของการฆ่าตัวตายนะคะ ทางด้านร่างกายนะคะก็จะเป็นคนที่ป่วยทางจิตอะค่ะแล้วก็เป็นโรคร้ายอย่างเช่นโรคมะเร็งนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวเองอะ ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วเพราะว่าคิดว่ามันไม่มีทางรักษาแล้วก็เกิดจากอาการเจ็บป่วยเจ็บป่วยแล้วแบบมันทรมานนะคะก็เลยไม่อยากอยู่ต่อสู้ต่อไปนะคะแล้วก็ สาเหตุทางจิตใจนะคะอย่างเช่น ก็คือมีเรื่องมากระทบกระเทือนจิตใจ ถ้าเป็นวัยรุ่นก็คืออาจจะเป็น อาการน้อยใจที่ถูกพ่อแม่ต่อว่าหรือว่า ดูถูกอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นด่าว่าโง่ในเรื่องในเรื่องของการเรียนเวลาเรียนไม่ผ่านนะคะ แล้วก็บางทีก็เกิดจากการอกหัก เพราะวัยรุ่นมักจะทำอะไรโดยที่ไม่คิดนะคะ แล้วก็ต่อไป ก็อาจจะเป็นปัญหาครอบครัวนะคะบางทีครอบครัวแตกแยกก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร ก็เลยคิดว่าการฆ่าตัวตายแล้วเราเราไม่ต้องอยู่บนโลกใบนี้แล้วอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ตัวอย่างของการฆ่าตัวตายก็คือนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจันทร์เกษมนะคะ กินยาฆ่าตัวตายเพราะว่าอกหักค่ะ
วิธีป้องกันการฆ่าตัวตายนะคะหนึ่งค่ะ ถ้ามีเรื่องเครียดมากๆ เช่นเรื่องเศร้าเรื่องอกหัก ความรักหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ควรหาเพลงฟังค่ะ อย่าอยู่คนเดียวนะคะ มีอะไรปรึกษาเพื่อน ปรึกษาครอบครัวได้ ปรึกษาพ่อแม่นะคะ เพื่อที่จะได้ตัวเองจะได้ไม่เครียดนะคะสองค่ะ ไปช้อปปิ้งค่ะ ไปสวนสนุกหรือไปไหนก็ได้ค่ะ เพื่อตัวเองจะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านหรือว่าคิดที่จะฆ่าตัวตายนะคะสามค่ะ ชีวิตคนเราเกิดมานะคะ กว่าจะเกิดมาได้มันยากอะค่ะ อาจจะไปวัดไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิ เพื่อให้ร่างกายของเราหรือจิตใจของเรานะคะ แจ่มใสและมีสติให้มากๆค่ะ
ครับ การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออกที่ดีของชีวิตนะครับ ก่อนที่จะลงมือฆ่าให้นึกถึงพ่อกับแม่ซึ่งเป็นผู้กำเนิดเรานะครับ คิด และทบทวนให้ดีก่อนที่จะลงมือฆ่านะครับ ต่อไปเราก็จะมี เอ็ม วี เพลง ที่มีชื่อว่าถ้าชีวิตของวงกล้วยไทยนะครับ ซึ่งเพลงนี้เป็นเรื่องราว สะท้อนปัญหา ทางบ้านและความรักนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
ลืมตาบนโลกนี้ ก็มีมือเธอประคองสองมือเปล่าเติมเต็มชีวิตนี้เติบโตเป็นคนจนมาเป็นเรา มองตาตาคู่นั้นสะท้อนตัวตนว่าเราเป็นเหมือนดังเงามีเธอคอยนำทางจะล้มร้อยครั้งเธอฉุดรั้งทุกๆคราวรู้ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยล้า ผ่านมานานสักแค่ไหนจากนี้ฉันจะดูแลเธอ จนวันสุดท้าย จะทำเพื่อเธอทุกอย่างเท่าชีวิตที่ฉันมีพลีให้เธอเท่านั้น จะยังให้ใจเพื่อ นวันนี้ฉันจะขอมีลมหายใจเพื่อเธอ บนทางที่พลาดพลั้งอาจทำตัวเธอผิดหวังเสียน้ำตาฉันพร้อมยอมแก้ไขแค่กำลังใจจากเธอฉันสัญญาฉันรู้ว่าชีวิตจากนี้ อาจมีวันต้องจากไกลรู้ไว้แม้เป็นวันสุดท้าย เธอจะไม่เดียวดาย จะทำเพื่อเธอทุกอย่างเท่าชีวิตที่ฉันมีพลีให้เธอเท่านั้น เธอยังให้ใจเพื่อฉันวันนี้ฉันจะขอมีลมหายใจเพื่อเธอ ร้อยคำมีคำเดียวที่สื่อความหมายรักสักเท่าไร เพียงเท่าชีวิต หมื่นฟ้าแสนไกล เธอคือแผ่นดินของใจ จะจงรักรักเธอจนตายไม่จากไปไหน จะจงรักรักเธอจนตาย จะทำเพื่อเธอทุกอย่างเท่าชีวิตที่ฉันมีพลีให้เธอเท่านั้น เธอยังให้ใจเพื่อฉันวันนี้ฉันจะขอมีลมหายใจเพื่อเธอ จะทำเพื่อเธอทุกอย่างเท่าชีวิตที่ฉันมีพลีให้เธอเท่านั้น เธอยังให้ใจเพื่อฉันวันนี้ฉันจะขอมีลมหายใจเพื่อเธอ เท่าชีวิตที่ฉันมีวันนี้ไปจนตายลมหายใจคือเธอ
ค่ะสำหรับ เอ็ม วี เท่าชีวิตนะคะ ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะสื่อให้เห็นความรักของครอบครัว และก็ความรักของวัยรุ่นในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งใน เอ็ม วี นี้นะคะก็จะบอกถึงปัญหาของครอบครัว แล้วก็ปัญหาของความรักนะคะ ใน เอ็ม วี นี้จะกล่าวถึงว่าเมื่อตอนสมัยที่แม่นะคะ กระโดดจากตึกไป คือพ่อเข้ามาเห็นพอดี แต่พ่อไม่สามารถที่จะช่วยแม่ออกมาได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็น จิตฝังค่ะฝังใจอยู่จนถึงทุกวันนี้จนกระทั่งมาถึงลูกนะคะ ที่ลูกมีปัญหากับคนรักนะคะ แล้วก็จะมาคิดฆ่าตัวตายเหมือนแม่ค่ะ ซึ่งเมื่อพ่อขึ้นมาเห็นพอดีก็มีความรู้สึก จิตใต้สำนึกไปถึงคราวตอนที่แม่กำลังจะกระโดดตึกอะค่ะ แต่ทีนี้เหมือนช่วยลูกได้ทันพอลูกหันมาก็โอบกอดกับพ่อนะคะ ก็จะสื่อถึงความรักของพ่อและลูกอะค่ะ ความรักของพ่อที่มีต่อลูกว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าตัวตายนะคะ ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์และเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่รับชมใน การนำเสนอครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
แต่ความรักคืออะไร
Hey ฮะ อ่ะความรัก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  Hey ฮะ Hey ฮะอ่ะความรัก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  Hey ฮะ บทแรกรักไม่มีค่าตอบแทนแค่ต้องการความทรงจำทำให้อายทำให้ชี้หน้าแดงทุกวินาทีที่เดียวได้ขอแค่ข้างกายมีหน้าแฟนบ้างอยากมีที่พักบ้างมักมากอยากมีค่าแรงเธออิสระแต่ใจเจ็บดังค้อนตอกลงในตะปูเธอทำทุกอย่างตามใจในขณะที่ผมนั่งบนอยู่ในสตูเปิดแอร์พัดลมที่บ้านไม่เคยใช้สายเธอยังไม่เข้านอนเอาตัวแลกเงินทองมาใช้จ่ายแต่เธอก็มีหัวใจที่เต้นจังหวะเดียวกับเราผมจึงอยู่ใกล้เฝ้าเธออย่างกับเงากุมมือเธอเปิดเพลงจะลงโคลงก่อน